โอ้ออกมาเลย บอกให้หมู่ฟังหน่อยนะ พูด พูดนะ บอกให้หมู่ฟังแน่ อ่านเอานั่งรถ โอ้เรื่องบ่เดียวเบิ่ง บอกให้หมู่ฟัง
เห็นเจอ
เออ
แป้ง ถ้าเป็นเขาเฮ็ดสวน
เออ
ไปไอไปเขาหลัง
เออ
เขาเก็บไอออกไป
เออเว้า
แล้วก็มานั่งใน มันเป็นที่ไฟ ซองงานไฟลืมตื่นเมื่อ ไปทำใจกับของมันออกเป็นที่ควันลำปื้อปื้อถูก
เออ
มันยังบ่ถูก ปากมันแจ้งนาน เลยเนี่ยจังเกิดมันจบ
อัน
นี่
เอาเมื่อวานเอาเมื่อวานบัดนี้
โอ้มาว่าน
เออ
นั่งไปเด็กเป็นพระองค์จะใช่ มันไม่มีพระอันนี้ค่ะข้างหนึ่งเป็นข้างหนึ่ง
เออ
เพิ่นนั่งอยู่คือ ผู้นี้นั่งภาวนาอยู่แต่ว่าอ่านเข้าเพิ่นมันนี่มันกล่าวเพิ่นใส่เพิ่น บ้านผู้ข้ากำลังอยากสิหันหน้าไปเพิ่นเท่านั้น
มีสาวกนั่งพนมมือทั้งข้าง นะ เป็นพระนั่งแบบนี้ นี่อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ข้างนี่ผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างนั้นผู้หนึ่ง เจ้านั่งอยู่ทางหน้า เออเทวดาหลายวะ เทวดา
นั่งทางหน้าเลยแล้วคือแต่ว่า บ่เป็นนั่งสององค์มันถึงตีมือ
เออ
สององค์สอง
เออสองตัวองค์ทั้งข้าง เว้าไปให้มันจบเว้าไป เว้าไปเขา เว้า
โอ้ยจบแล้ว
เว้าไปสิเห็นหยังแน่ อยู่บ้านนั่นน่ะ
ก็ทำมา
เออ เทวดาเต็ม
ฟังมันอันไร ตะกอน
เออ
ไปองค์จะใส รวมถึงนะแต่ว่าเข้านั่งภาวนาเห็นบ่
เออ
เห็นเพิ่นลงมางานเป็นองค์จะใช้ที่ในโทรศัพท์ บางเลยเพราะว่านั่งอยู่สิมันเป็นอีหางปานเป็นเครื่องดนตรีก็ว่าหางปานมองที่ ปัดจังสิ
พัดวี่พัดโบก
ปัดควนอะไรมันเป็นควนนั่งเดียวเห็นเพิ่นแน่มือมันเพิ่นเป็นนั่งสูงๆชนะมันเป็นที่ลอยขึ้นนำกันแต่ของใจคิดเบิ่งว่าตะของเป็นหยังซั่นมันเป็นที่ลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นเลย บานขึ้นไปจุดฟังเพิ่นนั่นโน้นโน้นจะมาขาขับว่าอยู่บ่ได้สนใจ บาน เพิ่นหายไปมันบอกมันสิเป็นแบบ แผ่นที่อัน ที่เห็นน้ำมันสิเป็นขาวๆมันสิเป็นขาวๆเป็นไปสิเดี๋ยวไปเป็นฟ้าๆนะฟ้าๆนี่มันแม่เป็นแสงนะที่ว่าแสงแดดนี่เป็นคือ แสงจะเป็นจอกงานทะเลนะ ก็บ่รู้ที่ว่า หาหมู่เห็นแล้วก็ลงมาตัว
<laughs> เว้าอันเว้าให้ฟัง อันเว้าให้ฟังอยู่กุฏน่ะนะ เว้าตัวนั้นให้หมู่ฟังนำ
ตอนก่อน แล้วนั่งอยู่แล้วว่าคำว่าว่าตะกองนั้นว่าไปสิว่าเส้นหูพยานมาว่าหมู่
เออ เออ
จะสิ่งกันนาแต่ว่าเรากัน
เออเออ
ย่านมาบานเจ้าของมานั่งเบิ่งมาสั่ง พุทโธพุทโธไปโบข้าวเทวดามาเต็มอยู่พุ่นฮอดอยู่แย่กันก็มาไงไปสู่ อันจุ่มอยู่ไกลนี่งานที่พระเอกนางเอกอีเก มาว่าจุ่มมันไป มันหลายแล้วมันเป็นหัวแหลมมันหลาย ก็บ่รู้แต่ว่าเห็นมันมาแจ้งกับผู้อยู่ไกล เป็นจริง แต่ว่าในความคิดว่า อัน แต่ของเรามูว่าแต่ของสิบาทมัน ได้เป็นเทวดามากความคิดแต่ของมันความคิดแต่ของว่าโอ้ การพูดว่ามูแนวนี้ ว่าเทวดาว่ามันเป็นความจริงมันจะมาอัน ความถูกต้องมันจะมาที่ว่าเทวดาลงมา คันว่าบาปที่เห็นยังมันจะมาแต่ว่าใจคนนี้มา คนก็ผู้รู้ จบ
เออเออเออ เอออันนั้นแหละ การภาวนามันก็มีหยังแปลกๆเข้าไปจังซั่นแหละ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการภาวนาคือ อย่าอยากสงบอย่าอยากรู้อย่าอยากเห็น แต่ว่าให้อยู่ในคำบริกรรมภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างเดียว สิ่งอื่นๆสิเป็นเอง ถ้ามันสิเป็นมันสิเป็นเอง บ่ได้บังคับบ่ได้กำหนดบ่ได้คิดไว้หยังใดๆทั้งสิ้นจักอย่างมันเป็นเอง แล้วจังว่าเฮาสิฮู้จักของเฮาเองดอกในผู้นั้นความสงบเป็นแบบใดนั่นน่ะบ่ต้องไปคิดหามัน อยู่ในปัจจุบันในขณะนั้นคือลมเข้าพุทลมออกโธอยู่แค่นั้นเอง มันสิเผลอไปของมันเองดอกอันนี้จังซั่น แต่มันเป็นมันไปแล้ว มันจะเป็นคือไปจริงนี่คืออีหลีนี่ คือเฮาเป็นเห็นกันทีเดียวนี่ล่ะ <coughs> อันนั้นมันบ่ได้แม่นความฝันเด้มันจื่อได้เบิดทุกกิริยาอาการ แล้วก็เห็น แต่ละคนแต่ละอันแต่ละอย่างนะ แต่ว่าการบรรยายนี่มันถอดความรู้สึกยากเลยคนที่เป็นแล้วสิเข้าใจ มันถอดสิ่งที่เฮาเห็นมาอธิบาย เพราะว่าหลายๆอย่างมันบ่มีในโลกที่ให้เฮาเห็น บ่ว่าสิเป็นพวกอธิสมานกายกายทิพย์ต่างๆของ ร่างกายเทวดา จังซี่ เรื่องมันก็เทียบได้แต่ว่า คือพวกเขาใส่ลิเกใส่สุดลิเกไปจังซี่นึง แต่ว่าความ ตระตะกาการต่างๆนั่นน่ะความศิวิไลต่างๆอยู่ในอันที่เฮาเห็นอีหลีนั่นอธิบายยาก ความตะการตา ความระยิบระยับหรืออารมณ์ความรู้สึกปีติต่างๆที่มันเกิดขึ้นในหันมันเอาออกมาอธิบายยากเลย แม้กระทั่งเฮาเห็นนั่น เห็นว่า <coughs> กายพระพุทธเจ้าภายในจังซี่ มันอธิบายจักสิวางใดมันเป็นแก้วประกายผลึก ระยิบระยับส่วนผู้บ่เคยเห็น ผู้บ่เคยเห็นรูปเห็นภาพหยังมาก่อนนี่อธิบายบ่ถูกมีแต่เว้าบางคนก็บอกว่า เป็นใสๆคือก้อนน้ำแข็งก็มี นะ แล้วแต่ผู้นั้นสิให้ความหมาย สื่อภาษาออกมาได้ตามสิ่งที่ของเห็น เพราะว่าคนผู้นั้น บ่เคยเห็นบ่เคยหูบ่เคยอ่านบ่เคยอิหยังเลย แต่ว่าภาวนาไปเห็นเองมันอัศจรรย์กว่าอีกแล้วก็เว้าถูกตามหนังสือพร้อมก็มี นี่แหละจังว่ามันเป็นของจริงที่ จริงของผู้นั้นไปเห็นเองแหละ นี่จังว่าความศิวิไลหรือรสแห่งธรรมเอาให้กันบ่ได้ <coughs> ถอดความรู้สึก กับภาพที่เฮาเห็นโดยภายในภายในนั้นออกมาอธิบายให้หมู่เข้าใจได้ยาก ยากขนาด ยิ่งคนบ่ได้เรียนมาก่อนบ่ได้ศึกษาบ่ฮู้จักหยังคือยายบุญนี่ ยิ่งเป็นของอัศจรรย์ละบาดนี้ ฮู้จักชื่อพระองค์นั้นชื่อว่าจังซั่นพระองค์นี้ชื่อว่าจังซี่นั่นฮู้จักได้จังใดคนอ่านหนังสือบ่ออก อ่านหนังสือก็บ่ออกหูก็หนวก นะ บอกไว้ผู้ชมอยู่ทางบ้านว่า หนึ่งคนผู้เว้าไปเมื่อกี้นี่อ่านหนังสือบ่ออกสองหูหนวก แต่ว่าสามารถเว้าสิ่งอัศจรรย์ได้นี่เห็นบ่ เป็นไปเบิดนั่นแหละ <coughs> แต่นั่นคือสิ่งที่เราเห็นเองเป็นสมบัติของเราเอง บ่มีผู้ใดลักได้นะสิ่งเหล่านี้นะ นั่นแหละ ซึ่งเราเห็นมามากมานานมาหลายอะไรอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นการปฏิบัติใหม่ๆเราเป็นคนขี้ย้านหวาดกลัวย้านผี อิหยังก็แก๊กขึ้นผีอย่างเดียว นะแต่ว่าด้วย คำว่าทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน ทำให้เป็นดุจดังญาณนั่น มันรู้วิธีป้องกันรู้วิธี ในการขจัดความกลัวของเจ้าของเองได้ด้วยประสบการณ์ของเจ้าของเอง นั่นแหละทั้งว่าผู้ใดลึงสิ่งใดชินสิ่งใดมันก็สิหายหวาดกลัวกับสิ่งนั้นนั่นเอง <coughs> คนบ่มีมารยาคนบ่มีเจ้าเล่ห์ คนบ่มีเหลี่ยมอีหยังคนอันนี้ถึงอ่านหนังสือก็บ่ออก สิไปรู้จักชื่อพระโคดมมาได้จังใด องค์ปฐมจังซี่เรารู้จักได้จังใด ถึงบ่เคยเห็นจักเทื่อ แล้วก็บอกไปตามสิ่งที่เราเห็นแล้ว อธิบายบรรยายออกไปก็ว่าหัวแหลมๆแล้วก็บอกไป ทั้งเทื่อแล้วก็ว่าใส่แหวนมีเขามั่งแล้วแต่เราสิว่าไปเด้ ก็ของคนบ่ได้เคย เห็นภาพเห็นรูปอ่านหนังสือบ่มีแนวจังซี่นะ มันก็ถือเบิดเด้ตามที่เฮาเห็นมาบัดนี้ นั่นแหละ จริงก็จริงของไผของมันสิยืนยันตัดสินให้ซึ่งกันและกันบ่ได้ <coughs> เป็นความปลื้มเป็นความปิติเป็นความรู้ของไผของมัน บ่หาแต่เรียนหนังสือสิ่งเหล่านี้เห็นละ บ่หาแต่เรียนหนังสือ ขอให้รู้จักลมหายใจเข้าพุทออกโธพอเป็นเอง นั่นแหละ แต่ในความฉลาดรอบรู้ต่างๆนานาพระทั้งในที่สอนเราเองหรอกว่าให้ทุกคนมั่นใจในการปฏิบัติของเจ้าของเอง <coughs> เวลาใดมันสงบมันเป็นอย่างใด บ่ต้องไปคิดมันขออยู่ในคำบริกรรมภาวนาพุทโธล่ะ ยายอันนี้แล้วภาวนาพุทโธยายอันนี้ <coughs> พุทโธมาตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทรงอารมณ์อันเป็นกุศลของเรานี่เพราะว่าสิ ไปหาทำการทำงานหรือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ก็ตามเราสิภาวนาไปเลย นี่คือการรักษาอารมณ์อันเป็นกุศลหรือว่าสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะศาสนังนั่นเอง ทำจิตให้ขาวรอบปลอดแล้วจากอกุศลทั้งปวง งั้นไผสิมาบอกเรื่องเล่าเรื่องร้ายๆให้เราฟังสิแล้วก็ปรับไปเรื่องดีเลย ขนาดหูบ่หูยินเป็นหูหนวก มันรู้ได้จังใดนั่นแหละภาษาใจมันรู้ได้ <coughs> แล้วพยายามที่ชักชวนบุคคลผู้อื่นๆมาภาวนานำมานั่นนี่มั่ง คนกล่าวตูคนใส่ร้ายคนด่าเราก็บ่ถือ มีแต่เล็ดโตนเขา นั่นมันก็คอยอบรมอ่อนโยนไปเรื่อยๆในจิตใจของเจ้าของเอง นี่เรียกว่าความอัศจรรย์ คนอ่านหนังสือบ่ได้ หูก็หนวก แต่ว่าภาวนาได้กว่าเฮาอีกเนาะ แล้วก็ นั่นแหละ เอา พอเมือ
สาธุ